สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดและการอ่านในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามโดยคุณครูโป่งนะคะ จากภาพมีธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท หนึ่งใบ มีเหรียญบาท สามเหรียญ มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่งเหรียญ รวมเป็นเงิน ห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เขียนโดยใช้จุด เรานำจุดมาไว้คั่นกลางระหว่างจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ได้ดังนี้นะคะ อ่านว่า ห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ในข้อนี้นะคะ มีธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งใบ ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท หนึ่งใบ เหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่งเหรียญ รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เราเขียนโดยใช้จุด โดยนำจุดมาใส่คั่นกลางระหว่างจำนวนบาทและจำนวนสตางค์ได้ดังนี้นะคะ อ่านว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งใบ มีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ สามเหรียญ รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เราเขียนโดยใช้จุด โดยนำจุดมาใส่คั่นกลางระหว่างจำนวนเงิน และจำนวนสตางค์ ได้ดังนี้นะคะ อ่านว่า หนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดได้แล้ว และอ่านได้ถูกต้องแล้ว เรากลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ